United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง ลุ้นสนุกสุดมันตามไลน์แอดที่คุณเห็น กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง คาเซมิโร่ให้สัมภาษณ์กับ The National ว่ารู้สึกมีความสุขกับการย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนับตั้งแต่ย้ายมา ทุกคนในทีม ทีมงานสตาฟโค้ชแฟนบอลดีกับเขามากจริงๆ จึงพยายามที่จะตอบแทนทุกคนด้วยผลงานในสนาม ส่วนแอนโทนีและเฟร็ดสองเพื่อนร่วมทีมชาติบราซิลนั้น แอนโทนีเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ส่วนเฟร็ดก็อาจจะไม่ได้ลงสนามมากนัก แต่เมื่อเขาได้รับโอกาสก็จะทุ่มเทแบบเต็มแม็กซ์ เป็นนักเตะที่เจ๋งมากๆ ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังมีความคิดที่จะขายอารอน วานบิซาก้าออกจากทีม ถ้าได้ข้อเสนอที่ดีมากๆ จากทีมที่อยากได้ตัวเขาไปร่วมทีม ถ้าขายจริงๆ ก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกัน ฟอร์มกำลังดี แต่ถ้าขายได้คือซัมเมอร์นี้ก็ต้องหาแบ็คใหม่แน่นอน มีรายงานเรื่องสัญญาใหม่ของมาคัส แรชฟอร์ดว่าจะมีการประกาศต่อสัญญาใหม่ก่อนจบซีซั่นนี้ และจะเซ็นยาวกันถึง ห้า ปี รับค่าเหนื่อย สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ถ้ายิงในลีกถึง ยี่สิบห้า ประตู จะได้รับโบนัสค่าเหนื่อย เพิ่มเป็น สองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ในซีซั่นต่อไป Sky Sport ได้รายงานว่า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ให้ความสนใจในตัวอีเวนเฟอร์กูสัน กองหน้าวัย สิบแปด ปีของไบรตันโฮฟอัลเบียน โดยนิคคอกส์ ผอ.อะคาเดมี่ของทีมปีศาจแดงยอมรับเลยว่า ยังเสียใจไม่หายที่ทีมปล่อยเขาหลุดมือไป เพราะเฟอร์กูสันเคยไปทดสอบฝีเท้ากับทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอยู่เหมือนกัน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำสัญญากัน และตอนนี้เขาก็เริ่มฉายแววเด่นกับไบรตัน โดยมีสัญญายาวถึง สองพันยี่สิบแปด ถ้าขายก็น่าราคาไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ ปีนี้ฟอร์มก็ดี ทำไป สิบ ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ รูปร่างก็ดี สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรเลยเชียวล่ะ Sport Express ได้รายงานว่า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เตรียมยื่นข้อเสนอ หกสิบ ล้านปอนด์ พ่วงกับ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ให้กับ เวสต์แฮม ยูไนเต็ด พิจารณาในดีลของ เดแคลน ไรซ์ ในช่วงซัมเมอร์ ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวกันว่า เวสต์แฮม ได้มีการให้ความสนใจ อยากได้ตัว แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ไปร่วมทัพ ไซมอน โจนส์ นักข่าวของ Daily Mail ได้รายงานว่า อัตตาลันตา เรียกค่าตัวของรามุส ฮอยลุน กองหน้าเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด สูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์ โดยในซีซั่นนี้ฟอร์มดีมากๆ ทำไป เก้า ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ อายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเอง และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ